สวัสดีครับ วันนี้มาแต่เช้าผมน้าเขาโทร ว่าให้มาดูผึ้งนะครับ กินดอกทองอุไรตรงนู้น บ้านเก่าครับผมที่ผมเคยตามเจอนะครับ ผึ้ง ผึ้งกินดอกทองอุไรอยู่ตรงนู้นนะครับผม อ่านู่นครับผมเห็นเหลืองๆนะครับผม เนี่ยครับผม แต่ทีนี้น้าบอกผึ้งมันบินบางนี้ ผมมาดูตัวมีอยู่สองสามตัวเลยไม่ได้นั่งดู นะครับแต่น้าเขาบอกให้มันมันบินมานี่เลยครับผม เป็นชายป่า ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าจะเจอไหม ไปครับผม เขาบอกมาเป็นสายเลยนะครับ รกมากครับผม เดี๋ยวเราลองดู นะครับ เป็นป่ารกเลย เอามีดหวดมาด้วย นี่หญ้า เขาปลูกไว้ให้งัวครับผม เราก็มองตามอากาศแบบนี้ครับผม โอ้ย รกครับ แต่ทีนี้ตัวมันยังไม่มันมันเหลือแค่สองสามตัวเราก็ รอดูตัวเข้าตัวออกหรือตัวบินกลับรังอะไรประมาณนั้นครับผม ไปเดี๋ยวไปลุ้นกัน ว่าจะเจอเปล่าไปครับ อ่ะผมก็ลองเดินมาดูไอ้ต้นสะเดาที่ ผมตีจำได้ไหมครับผมที่ว่าขากล้องหักเนี่ยต้นนี้ครับผมที่ว่ารังใหญ่ นะครับที่ว่าถ่ายแล้วขากล้องหักครับผม มันบินมานี่นะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นรังเก่าเปล่า นะครับ แต่ยังไม่เห็นเลยนะครับรกมาก มองดูตัวก็ไม่มีบินมาเลยนะครับ ไปเดี๋ยวไปลุ้นกัน ไปเรื่อยๆครับผม อ่าพอดีมัวเดินตามผึ้งพี่ชายก็โทรมาให้ดูผึ้งรังนี้ครับผม ใช้ได้แล้วครับผม เนี่ยครับผม แต่ผึ้งยังตามไม่เจอเลยนะครับเลยมาดูรังนี้ หัวน้ำ ก็พอได้ครับผมแต่ไม่อูม นะครับฝนตกด้วยเมื่อคืน ต้นไม้ยังลื่นอยู่ หลังใหญ่อยู่ครับผม อย่างนี้ต้องไอ้คิงแล้ว <laughs> ผมก็ดื่มไม่ไหว
หลังใหญ่ ไอ ปกติมันมา
แต่ถ้าผมไม่ปวดขานี่ผมขึ้นได้เลยเนี่ยไม่ต้องก็ดื่มเลยขึ้นไปนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ปกติมันมาทางนู้นได้เห็นไหม
เราปวดขาที่
แต่ตอนนี้พอเมื่อเช้ากูมาต้นไม้มันล้มทับ ทาง มันก็มาไม่ได้
หัวน้ำไม่ใหญ่
ใหญ่ไหม
อ่ะก็พอดีผมไปตามผึ้งที่ว่าน้าโทรให้ไปกินดอกทองอะไรเนาะผมก็เลยออกมาหามิ้มกันด้วยแล้วก็พี่ชายก็โทรให้มาดูผึ้งพอดีรังเมื่อกี้นะครับผม ไม่ได้ตีครับผมเดี๋ยวไว้ตีพรุ่งนี้เดี๋ยวให้ลูกชายมาตีผมขึ้นไม่ไหวปวดขา เนี่ยครับเลยเอาเจ้าตัวเล็กมาด้วยอ่ะหนู เออ
สวัสดีครับ
มากันสองคนนะครับเลยมาเจอมิ้มสองรังเลย อยู่นู่นอีกหลัง นะครับ นู่น แล้วก็เจ้าตัวเล็กเนี่ยไปเจออีกหลังบอกหอยโข่ง
อุ้ยน้ำสวยสวยมากเลยโอ้
น้ำน้ำดีใช่ไหม
น้ำสวยดู ขนาดลังเล็กขนาดนั้นเลยว่ะ
โอ้ลองตัดมาดูก่อนเถอะว่ามันสวยจริงเปล่าไปเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
คอยดูกันครับผม อ่ะออกมาแล้วเอาตีออกมาแล้วครับผมน้ำพอได้เลยนะครับผมโอ้โหแต่ทุลักทุเลลงมาในน้ำนู่น ขึ้น <laughs> ลงไปตีไปเดี๋ยวไปหาใหม่ครับผมเผื่อจะ work กว่านี้ไปครับเจอนี่อีกหนึ่งรังแล้วครับผมหัวน้ำออกปีกเลย อยู่ก็กอไผ่ครับผม อ่าเนี่ยครับผม ไปเดี๋ยวขอลุยเลยโหนดิบครับผม ฝนก็ตก เออ ผึ้งรังเมื่อกี้ถ้าได้ตีเดี๋ยวได้ดูคลิปครับผม ไปเดี๋ยวขอลุยรังนี้ก่อนแม่เสียงตัวให้ฮึมฮัมหมดเลยครับผม เสียงมากินดอกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมิมมิมนะครับผม ไม่ใช่ผึ้ง ไปลุยก่อนครับผม อ้าวโหนลงมาแล้วครับผม ไปเดี๋ยวไปดู แต่แต่ตัวอ่อนไม่สวย แต่น้ำสวย
นี่ครับ
นี่ครับผมดูน้ำ
สวยไหมครับ
แจ่ม
นี่พ่อจับไปด้วย
แจ่มปะ
ลำลำลำ
<laughs> แหลม ไปเดี๋ยวไปหาใหม่ครับผม เอาละไปครับผมมีมีน้ำครับผม เจ้าตัวเล็กเจออีกแล้วครับผมหัวน้ำโหนกเลยครับผม นู่น โอ้โหอันนี้หัวน้ำโหนกสวยครับผมเดี๋ยวดู
ผมเตียงหายเลยพ่อ
ลุ้นกัน มีน้ำป่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ตัวเล็กตีเดี๋ยวผมจะลงเดินไปดู เดี๋ยวตีออกมาแล้วให้ดูครับผม ไปมอ ชื่อมอนะครับผมเจ้าตัวเล็ก ไปเดี๋ยวพ่อลงลงไปดูข้างหน้าก่อนเด้อ
ดูกัน
เจ้าตัวเล็กยังตีไม่เสร็จเลย
ว่าต้องตีให้ออกน้ำ
นี่ผมตีมาเมื่อกี้ครับผม น้ำพอได้ครับผมไม่ค่อยเยอะอันนี้รังเล็ก เดี๋ยวรอดูของเจ้าตัวเล็กบอก
สวยดูดิเต็มแผ่นเนี่ย
น้ำมี เต็มแผ่นเลยไง
ก็เนี่ย
เอออ่ะตัดสักทีอุ้ยสวยครับผม อ่ะเดี๋ยว ออกมาดูครับผม โอ้โหสวยจริงๆครับผมดูหัวน้ำ
เต็มแผ่นนะ
เต็มแผ่น
นี่ไก่ดำอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรลูก
น้องน้ำด้วยวางเลย
<laughs> น้องนางชอบบอกวาง ไป หาใหม่ครับผม
รถเจ้าไว้เนี่ย
อ่ะขี่รถมามาเจอนี่ครับผมลังน้อยกระเปาะเดี๋ยวจะเขย่าดิบครับผม
น้ำดี
นี่โอ้โหหัวน้ำโหนกเอ้าจัดการไอ้ตัวเล็ก ปิดหน้าแล้ว เขย่าเลยสิ
เดี๋ยว
เสียวไหม
เดี๋ยว เอายัง
อืมหึมเลย
อืมนะ
<laughs>
ว่า
อุ้ยหัวน้ำสวย ตัดมา แหมเขย่าดิบจริงๆครับ โอ
ฮ่ากูเอามึงได้แล้ว
้ หัวน้ำสวยดีครับผม ใสใสน้ำทั้งนั้นเลยครับผมเนี่ย
หาต่อครับ
ไป
งี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับพี่น้อง
หวานเจี๊ยบกินเลยไง
เมื่อกี้นะ
<laughs> เอาไปทำอะไร
ยิงหาไม่ได้อยู่
เอาไปทำอะไร
ขายครับ
เอาไปขาย เท่าไหร่เนี่ย
ประมาณสิบบาทได้นี่
<laughs> ไปหาต่อครับผม
ของหายากแน่
อ่ะเจอนี่อีกรังแล้วครับผม
ครับพ่อ
อ่าเมื่อกี้ที่ว่าตีดิบอย่าไปเลียนแบบนะครับผม มันอันตรายนะครับ เจ้าตัวเล็กตีอีกแล้ว ตีดิบเขย่าหึม มันต้องเขย่าให้หมดรังนะครับผม อย่าให้ปล่อยไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวต่อยเรา นะครับเขย่าก่อนเต้เขย่าให้ตัวแตกลงมาเลย อย่า
ตี
อย่าเพิ่งไปเล็มงั้นคันเล็มงั้นเดี๋ยวต่อยเลย
น้ำ น้ำตาแล้ว
เออเขย่านั่นแหละ อ่าหลังนี้ก็สวยครับผม
อุ้ยน้ำสวยวะ
เนี่ยมันจะไม่ต่อยนะครับผม
เออ ไม่ไม่มีไม่มี
ไม่มีต่อยเลย
ไม่มีน้ำ
อ่าหนูถือดิ เดี๋ยวพ่อเข้าไปด้วย เข้ามิมิมหน้าเนี้ยไม่ต้องกลัวครับผม ไม่ใช้ควันก็ได้ เพราะผมเคยลองกันมาหมดแล้ว ไม่ต่อย แต่ถ้าเดือนสี่เดือนห้านั่นเอาเรื่องครับผม อย่าไปหัด นะครับ เอารังอ่อนมา
โอ้โห เอาแทนนี้ลังนู้น
ไม่มีน้ำเลย
อืม
อืม เดี๋ยวเอาไปแทนรังนี้ก็ได้ อ่ะ อ่ะไปครับผม คลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับผม ก็ฝากกดติดตามนะครับผม กดไลค์
ขาสั่นไม่หายเลย
กดแชร์ซับสไครบ์นะครับผม ไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสียงเครื่องรบกวนหน่อยครับผม อยู่ใกล้เขา ตั้งสูบน้ำด้วย ไปครับผม